บ้านนา ภาพยนตร์ 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ โอ้ สิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่ารักเนี่ย โอ้โห เรียกว่าบรรยากาศค่ำคืนนี้ที่ลานเพลิน ดัดแปลงจากสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดมาเป็นลานเพลิน ท่ามกลางบรรยากาศสบายๆ ดวงจันทร์กำลังขึ้นเลยนะ ในวันแรม 4 ค่ำ โอ้โห หลานๆ หลานๆ กำลังดูหนังกันนะ นี่ นี่
อ้าว จะกลับบ้านแล้วเหรอ
เครื่องฉายหนังของเรา ชลิดานัทภาพยนตร์
โอ้ เวอร์มาก
บ้านนา ภาพยนตร์นะครับ วันนี้นำเอาหนังดีหนังดังในอดีตมาให้กับบรรดาวัยทีน
กลับบ้าน
ที่บ้านโนนเมาได้ชมกันวันนี้ สิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่ารัก แหม น่ารัก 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 น่ารัก